พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อที่ไหนหรอเดี๋ยวเราไปซื้อมั่ง
อ๋อ อันเนี้ยเราซื้อมาตอนเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เป็นของเกษตรกรสปกทำเองเลยนะ
โห อย่างนี้ก็อยู่ไกลอะดิ เราคงไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ใครบอกนี่ไม่รู้เหรอสปกเขาเปิดขายออนไลน์แล้วนะ นี่เลยแค่คลิก www.alo.go.th/coopshop แล้วก็กดเข้าไปเลือกสินค้าได้เลย ช็อปเลยไหม
จ่ายเงินแล้ว
กรมพัฒนาที่ดินถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญนะคะที่อยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทย ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน ให้สามารถที่จะปลูกพืชแล้วได้ผลผลิตที่ดี วันนี้เนี่ยจะพาไปดูนะคะ เรื่องของพืชปุ๋ยสด ซึ่งถือว่าสำคัญนะคะ เราปลูกแล้วเนี่ยเขาสามารถไปปรับปรุงบำรุงดินได้ แต่ว่าพืชที่ว่านี้คือพืชตัวไหนไปชมกันค่ะ
การใช้พืชปุ๋ยสดเป็นวิธีการปรับปรุงบำรุงดินวิธีหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุยขึ้น ยังสามารถช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง ซึ่งในปัจจุบันปุ๋ยเคมีราคาค่อนข้างแพง จึงเป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร โดยพืชปุ๋ยสดที่กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมให้เกษตรกรใช้มีอยู่ 5 ชนิดด้วยกันคือ ปอเทือง ถั่วพร้า ถั่วพุ่ม ถั่วมะแฮะ และสโหนแอฟริกัน
เรามีการส่งเสริมอันดับหนึ่งเลยก็ปอเทือง นะครับปอเทืองนี่เป็นที่ยอมรับและนิยมของพี่น้องเกษตรกรมาก แล้วก็สองก็ถั่วพร้า แล้วก็ถามก็คือสโหนแอฟริกัน ซึ่งเป็นพืชพิเศษที่สามารถปลูกได้ในดินเค็ม การดูแลรักษาแต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไป นะครับ ปอเทืองนี่จริงๆแล้วเราต้องคัดเลือกพื้นที่ปลูกให้เป็นด้วย จะต้องเป็นที่ดอนที่น้ำไม่ท่วมขัง และการดูแลปอเทืองนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนใหญ่จะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของหนอน เพราะฉะนั้นจะต้องหมั่นตรวจแปลงเยอะๆ เพื่อไม่ให้ตัวหนอนตัวนี้เกิดขึ้น และในส่วนของถั่วพร้านะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องโรคแมลงอะไรมากนักนะครับถั่วพร้าแต่ก็ต้องปลูกในที่ดอนเหมือนกัน ส่วนสโหนแอฟริกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพืชที่สามารถที่เราปลูกในน้ำที่ท่วมขังอะไรก็ได้ เราจะมีโรงทำความสะอาด เป็นโรงสีที่ทำความสะอาด เมล็ดพันธุ์ หลังจากที่เราทำความสะอาดได้ตาม คุณลักษณะแล้วนะครับ การเก็บดูแลรักษาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด ก็จะต้องเก็บรักษาในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิที่มันเย็น เพราะงั้นเรามีห้องเย็นสำหรับที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ พวกนี้ไว้ ที่สามารถเก็บไว้ได้นานมากกว่าปกตินะครับ
ทางกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์เองมีแนวทางส่งเสริม คือได้เข้าไปทำการประชุมชี้แจงกับหมอดินอาสา ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกร ในการ ปรับปรุงบำรุงดินในการผลิตเมล็ดพันธุ์ เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมหลังฤดูทำนา เนื่องจากเกษตรกรภาคอีสาน จะทำนาฤดูเดียวไม่เหมือนทางภาคกลางที่ได้ทำนา 2-3 ครั้ง เกษตรกรไม่มีรายได้ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เกษตรกรก็ได้ใช้ พืชปุ๋ยสด โดยเฉพาะปอเทืองนะครับเข้าไปทำการปลูกเพื่อปรับปรุงลงดิน อีกส่วนหนึ่งกันไว้เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้หลัง ฤดูทำนาอีกครั้งหนึ่ง อีกบางส่วนก็เก็บขายเพื่อเป็นเมล็ด เพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวเกษตรกรเอง
พอดีมี เจ้าหน้าที่ทางสถานีพัฒนาที่ดินค่ะ เข้ามาส่งเสริมให้ปลูก พืชหลังนาค่ะ ก็เลยทำปลูกปอเทืองกับถั่วพาค่ะ ก่อนปลูกนี่ปลูกอะไรจะไม่ค่อยขึ้นค่ะ คืออย่างที่นานะคะ ปลูกข้าวเนี่ย คือปีหนึ่งเราจะได้อยู่แค่300อะไรแบบเนี้ย พอมาปลูกพืชปอเทืองน่ะ คือ ปุ๋ยเราก็ได้ลดต้นทุนคือแทบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะ แล้วก็ข้าวก็ได้ 400 ถึง 500 กิโลขึ้นค่ะ คือคุณภาพของผลผลิตที่เราใช้ปอเทืองน่ะดีขึ้นมากเลยค่ะ จะ ดูได้เลยค่ะว่าดินมันจะดำ แล้วก็ร่วนซุยปลูกอะไรก็งามหมดเลยค่ะ ถ้าปลูก ก็อยากเชิญชวนเกษตรกรทุกคนแต่ค่ะที่ยังไม่เคยรู้จักปอเทือง อยากให้หันมาปลูกปอเทือง คือจะได้ช่วยปรับปรุงดิน สภาพดินเราดีขึ้น
แต่ก่อนน่ะดินแม่เป็น แข็งๆอ่ะแต่ก่อนน่ะ เวลาปลูกข้าวปลูกอะไรก็ ใช้ปุ๋ยเคมีตลอด เนี่ย3-4 ปีมานี้แม่ไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีเลยนะ มีหว่านปอเทืองสภาพดินมัน ดินร่วนดีเวลาเราปลูกอะไรมันก็งามไม่ได้ใส่ปุ๋ย เวลา นาออกเราก็ หมุนเวียนค่ะ ต้องปลูกพืชสดเหมือนเดิม
หากเกษตรกรท่านใดสนใจอยากลองใช้พืชปุ๋ยสด สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศได้ นอกจากเพิ่มความสมบูรณ์ให้ดินแล้ว ยังสร้างรายได้เพิ่มให้แก่เกษตรกรผู้ผลิต รวมทั้งเกษตรกรมีรายได้เสริมจากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้แก่สถานีพัฒนาที่ดินค่ะ
พืชปุ๋ยสดที่ชื่อว่าเจ้าปอเทืองเนี่ยโอ้โหเป็นพืชที่สวยงามจริงนะคะเวลาเขาออกดอกเหลืองสะพรั่งกลายเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยพอเขาเหี่ยวแล้วเราไถกลบเขาก็กลายเป็นธาตุอาหารให้กับดินเหมาะสำหรับการปลูกพืชต่อไปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าไปดูเรื่องของมาตรฐานในพืชผลทางด้านการเกษตรกันบ้างแต่ว่าจะเป็นอะไรนะช่วงหน้าติดตามค่ะ